สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับ ขณะนี้เวลาบ่ายกว่าๆนะครับ น้องๆเคยกินอาหารแบบ เรียลไทม์ กินกระถินแบบเรียลไทม์เนื่องจากกระถินหาง่ายครับหน้าฝน แต่ก็จะหายากช่วงที่ฝนตกทีๆหน่อยนะครับ ช่วงนั้นก็จะหายากหน่อย แต่เรามีข้าวโพดหมักสับไว้นะครับ สำรองไว้ มันก็ทดแทนกันได้นะครับ นี่ น้องๆก็ลงมาอาบแดดนะฮะ ลงมาอาบแดดลงมาเล่น นะครับ นี่ครับ ลงมาเล่น ลงมาเล็มอาหารกินน้ำนะครับ เนี่ยครับ ถ้าแดดออกอากาศร้อนอย่างนี้แพะอยู่ได้นะครับ สบายเลยแพะจะชอบตากแดดนะครับ แพะจะเป็นชอบตากแดด จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่าไหร่นะครับ ก็จะกินอาหารเจริญเติบโตดีสมบูรณ์ด้วย นะครับการตากแดดนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้ เรื่องของการรับวิตามินต่างๆนะครับ วิตามินต่างๆในร่างกายเพื่อให้กระดูกแข็งแรงให้ผิวพรรณดีฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังด้วยนะครับ แล้วก็กระตุ้นเรื่องของการเป็นสัดง่ายด้วยนะครับ ตากแดดนะครับกระตุ้นฮอร์โมน ต่างๆนะครับ ของแพะนะครับ เจริญเติบโตกัน นะครับดูดิครับ ปะปลายเลย นะครับบนคอกก็มีนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรก็ นำเสนอ นะครับมารีวิว แพะของฟาร์มเราให้ดูนะครับ เรามีทั้งหมด สองคอกด้วยกันนะครับทางนู้น นะครับ แล้วก็ทางนี้ นะครับ นี่ นะครับลงมาตากแดดผิงแดดนะครับรับวิตามิน ช่วยย่อยอาหารนะครับ การนอนกับดินอุ่นๆนะครับ จะช่วยย่อยอาหารด้วยนะครับ ตรงนี้ ดูครับนอนเคี้ยวเอื้องกันอะไรกัน ตรงนี้นะครับ นี่ รวมกันเลยหลายรุ่นนะครับ รุ่นเล็กอันนี้รุ่นเล็กนะครับ เกิดใหม่นะครับรุ่นเล็กเกิดใหม่ นะฮะโอ้นี่ครับ นี่ทักทายมาแล้ว นะครับนู่นนะครับรุ่นเล็กเกิดใหม่ นะครับ ก็จะมีแม่ใหญ่แม่ แก่อายุเยอะนะครับมีรวมๆกันนะครับ แม่สาว นะครับแม่ท้องสองท้องสามท้องสี่มีหมดนะครับ อยู่นี้ เต็มไปหมด นะครับ ตากแดดเพื่อรับวิตามิน นะครับ อากาศร้อนอยู่ได้สุขภาพ ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับแดดร้อนแดดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบตากแดดนะครับ แต่ถ้าฝน หนาว ชื้นแฉะเมื่อไหร่นั่น ก็ต้องระวังอีกนะครับพวกนี้แพะจะไม่ค่อยชอบเลยนะครับ โรคภัยเยอะ แมลงรบกวนก็เยอะนะครับ นี่ครับ ดูเอาวันนี้ก็พามาชื่นชมนะครับ พาพี่น้องเกษตรกร ทุกท่าน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรด้วยนะครับ มารับชมแพะของคอกของเราเอง นะครับ การอาบแดดก็มีประโยชน์อย่างที่ผมได้กล่าวข้างต้นไปนะครับ ทำให้แพะแข็งแรง นะครับปรับสภาพในร่างกายได้ดีปรับสมดุลให้กับร่างกาย นะครับ ยังไงแล้วหากผู้ใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วย นะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ